เรามาเริ่มข้อหนึ่งกันเลยครับ นะข้อหนึ่งบอกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบห้า สองร้อยสาม สองร้อยยี่สิบสี่ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยแปดสิบสามแล้วคำตอบตัวถัดไปเป็นอะไร ซึ่งอนุกรมที่โจทย์ให้มาเนี่ยเป็นอนุกรมที่เพิ่มขึ้น เราก็ไปนั่งวิเคราะห์สิครับ เพราะว่าอนุกรมเพิ่มมีอยู่สามวิธีในการทำข้อสอบอาดูครับ นะครับเราก็วิเคราะห์ก่อนว่าเพิ่มขึ้นแบบสุดคูณหรือเปล่า หนึ่งร้อยแปดสิบห้าคูณอะไรได้สองร้อยสามมีไหมไม่มี แสดงว่าอนุกรมโจทย์นี้ไม่ใช่เพิ่มขึ้นแบบสุดคูณ เมื่อมันไม่ใช่เพิ่มขึ้นแบบสุดคูณเนี่ย เราก็เปลี่ยนไปเพิ่มแบบสะสม เราก็ลองสองตัวแรกบวกกันซิได้ไหมก็ไม่ได้สามตัวบวกกันก็ไม่ได้แสดงว่าโจทย์ข้อนี้ไม่ใช่เพิ่มแบบคูณและแบบสะสม เมื่อมันไม่ใช่เพิ่มขึ้นแบบคูณและแบบสะสมเนี่ยครับ เราก็เปลี่ยนไปเพิ่มขึ้นแบบบวก เพิ่มขึ้นแบบบวกเราก็ตีแฉกหาผลต่าง ซึ่งแต่ละแฉกเราคำนวณมาแล้วต่างกันดังนี้ครับ คู่แรกต่างสิบแปด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบหก สามสิบสามและตัวถัดมาต่างเท่าไหร่ และผมเคยบอกว่าผลต่างที่ได้เนี่ยคืออนุกรมชุดใหม่ แล้วอนุกรมชุดใหม่เป็นระเบียบหรือยัง ซึ่งจากการมองดูเนี่ยครับถ้าเราไม่คุ้นเคยตัวเลขยังไม่เป็นระเบียบเพราะเราเดาตัวต่อมายังไม่ได้ เมื่อเรายังเดาไม่ได้เนี่ยครับ เราก็ต้องแปลงอนุกรมชุดใหม่ให้เป็นระเบียบให้ได้ โดยใช้กระบวนการต่างๆที่กล่าวมา ซึ่งผลต่างที่ได้มาใหม่เป็นอนุกรมเพิ่มเราก็ต้องแปลงอนุกรมชุดใหม่โดยใช้อนุกรมเพิ่ม แล้วอนุกรมเพิ่มก็มีขั้นตอนอยู่สามวิธี เราก็ไปวิเคราะห์ซิว่าสิบแปดไปยี่สิบเอ็ดเพิ่มขึ้นแบบสุดคูณหรือเปล่า ซึ่งไม่ใช่ แบบสะสมก็ไม่ใช่ เมื่อไม่ใช่แบบคูณและแบบสะสม เราก็ต้องตีแฉกต่อไปอีก เพื่อหาผลต่าง ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งได้อนุกรมชุดใหม่ที่เป็นระเบียบ ซึ่งสิบแปดกับยี่สิบเอ็ดต่างกันสาม ยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบหกต่างกันห้า ยี่สิบหกกับสามสิบสามต่างกันเจ็ดแล้วอนุกรมชุดใหม่นะครับเป็นระเบียบแล้วเดาคำตอบตัวต่อไปได้แล้ว เพราะว่าสาม ห้า เจ็ดตัวต่อไปต้องเป็นอะไรครับเก้าเนี่ยให้เราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งอนุกรมชุดใหม่เป็นระเบียบ แสดงว่าสาม สามมาตรงนี้บวกเพิ่มเก้าครับ เป็นเท่าไหร่ครับสี่สิบสอง แสดงว่าคำตอบได้แล้วครับสองร้อยแปดสิบสามมาคำตอบต้องบวกเพิ่มสี่สิบสองกลายเป็นเท่าไหร่ครับสามร้อยยี่สิบห้า นั่นนี่คือคำตอบวิธีการทำข้อสอบ นะฮะ คราวนี้ลองดูตัวอย่างต่อมาครับข้อสองครับ นะข้อสองว่าไงเอ่ย ข้อสองบอกว่า สอง สิบสอง สามสิบ ห้า หก เก้า สิบ ซึ่ง มันเป็นอนุกรมเพิ่มเฉกเช่นเดียวกัน เมื่อมันเป็นอนุกรมเพิ่มเนี่ยครับเราก็ต้องไปวิเคราะห์ว่ามันเพิ่มแบบไหน มันเพิ่มแบบคูณหรือเปล่าแบบสะสมหรือไม่หรือตีแฉกต่อไป ซึ่ง เราก็มานั่งวิเคราะห์กัน สองคูณหกได้สิบสอง สิบสองคูณอะไรได้สามสิบไหมมีหรือเปล่าไม่มี แสดงว่าโจทย์นี้ไม่ใช่เพิ่มขึ้นแบบคูณสะสมใช่หรือไม่บวกกันไม่ใช่สามสิบบวกสามตัวกันก็ไม่ใช่ห้าสิบหก จบเลยครับชุดนี้ไม่ใช่เพิ่มแบบคูณและแบบสะสม เหลือวิธีเดียวคือเพิ่มขึ้นแบบบวก เราก็ตีแฉกหาผลต่างครับ คู่แรกต่างสิบคู่ที่สองต่างสิบแปดคู่ต่อมาต่างยี่สิบหกคู่ถัดมาต่างสามสิบสี่ซึ่งผลต่างที่ได้เป็นอนุกรมเพิ่มที่ไร้ระเบียบ ยังเดาคำตอบไม่ได้อีกแล้ว เมื่อมันยังเดาคำตอบไม่ได้เราก็ต้องแปลงอนุกรมชุดใหม่ให้เป็นระเบียบให้ได้ โดยกลับไปวนทำซ้ำใหม่โดยวิเคราะห์อนุกรมเพิ่ม มันใช่เพิ่มแบบคูณหรือเปล่าครับไม่ใช่แน่นอน แบบสะสมไหมไม่ก็ไม่ใช่มองไวๆครับเริ่มมองเป็นแล้วไม่ใช่แบบคูณและแบบสะสมเหลือวิธีเดียวตีแฉกหาผลต่าง คู่แรกต่างแปดคู่ที่สองก็ต่างแปดคู่ที่สามก็ต่างแปดแสดงว่าตัวต่อมาต้องต่างแปดด้วยเพราะว่าอนุกรมชุดใหม่แปด แปด แปด แปดเป็นอนุกรมคงที่ที่เป็นระเบียบแล้วตัวถัดมาเดาได้เลยคือแปดด้วย เมื่อเราได้แปดผลต่างของสามสี่ก้อนนี้นั่นเอง เมื่อเราได้ผลต่างของอะไรครับสามสี่ก้อนนี้เราก็บวกเพิ่มไปเป็นเท่าไหร่ครับสี่สิบสอง ชัดเจนคำตอบบวกเพิ่มไปสี่สิบสองกลายเป็นเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยสามสิบสองนั่นเอง นี่คือคำตอบของข้อสาม หนึ่งร้อยสามสิบสองตรงช้อยแลบหนึ่งนั่นเอง นะครับโอเคครับต่อไปครับข้อที่สามครับ ข้อที่สามเนี่ยครับ สอง สี่ สิบ ยี่แปด แปด สอง สองร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งโจทย์ก็เป็นอนุกรมเพิ่มเฉกเช่นเดียวกัน เราก็ต้องมานั่งวิเคราะห์ดูว่าอนุกรมเพิ่มที่เขาให้มาเนี่ยมันเพิ่มแบบไหน แบบคูณหรือเปล่า ผมก็นั่งวิเคราะห์ครับสองคูณอะไรได้สี่มีไหมมีคูณสอง แต่สี่คูณอะไรได้สิบมีไหมไม่มี มีมั่งไม่มีมั่งแสดงว่าไม่ใช่เพิ่มขึ้นแบบสุดคูณ เมื่อมันไม่ใช่เพิ่มขึ้นแบบสุดคูณเราก็เปลี่ยนเป็นเพิ่มขึ้นแบบสะสม ลองบวกกันได้สิบไหมสองตัวแรกสองกับสี่บวกกันได้สิบไหมไม่สามตัวบวกกันได้ยี่สิบแปดไหมไม่ แสดงว่าอนุกรมชุดนี้ก็ไม่ใช่แบบคูณและแบบสะสมมันก็ต้องเพิ่มขึ้นแบบบวกก็ต้องตีแฉกหาผลต่างครับ ว่าผลต่างแต่ละคู่ต่างกันเท่าไหร่ แต่ละคู่ต่างอะไรคู่แรกต่างสองต่างหกต่างสิบแปดต่างห้าสี่ต่างหนึ่งร้อยหกสิบสอง ซึ่งได้อนุกรมชุดใหม่เป็นอนุกรมเพิ่มอีกแล้ว แล้วอนุกรมเพิ่มที่ได้มันเป็นไงเพิ่มขึ้นแบบไร้ระเบียบเดาคำตอบไม่ได้ เมื่อเรายังเดาคำตอบไม่ได้เราก็ต้องแปลงให้เป็นระเบียบให้ได้ครับ โดยกลับไปวนทำซ้ำใหม่เป็นแบบอนุกรมเพิ่มเพราะว่าอนุกรมชุดใหม่เป็นอนุกรมเพิ่ม วนกลับไปครับวิธีหนึ่ง เพิ่มขึ้นแบบสุดคูณหรือเปล่าเราก็มานั่งดูครับสองคูณอะไรได้หกมีไหมมีคูณสาม หกคูณอะไรได้สิบแปดมีไหมมีครับคูณสาม แสดงว่าอนุกรมชุดนี้เนี่ยครับชุดใหม่ที่ได้มาเนี่ยเกิดจากอะไรครับคูณครั้งละสามนั่นเองครับ โอเคไหมครับคูณครั้งละสามเองแสดงว่าจากหนึ่งร้อยหกสิบสองมาก้อนนี้คูณสามด้วยใช่ไหมครับ ใช่ไหมฮะนะคูณไปได้อะไรครับสี่ร้อยแปดสิบหกแล้วก็ได้คำตอบเป็นเจ็ดร้อยสามสิบใช่ไหมครับนะก็เจ็ดร้อยสามสิบเกิดจากสองร้อยสี่สิบสี่บวกสี่ร้อยแปดสิบหกนั่นเองนะคำตอบตอบนะครับเจ็ดร้อยสามสิบตรงช้อยหนึ่งนั่นเอง โอเคนี่คือตัวอย่างที่สาม ต่อไปครับข้อที่สี่ครับ นะข้อที่สี่บอกว่า หก สิบ สิบห้า ยี่สิบสี่ สี่สิบสอง ซึ่งมันก็เป็นอนุกรมเพิ่มอีกใช่ไหมครับ นะเป็นอนุกรมเพิ่มอีก และมันเป็นอนุกรมเพิ่มแบบไหนล่ะครับก็เราดูครับ ไปนั่งวิเคราะห์ดูครับ ซึ่งเราก็วิเคราะห์อย่างเร็วๆครับซึ่งไม่ใช่เพิ่มขึ้นแบบสุดคูณและแบบสะสม ไม่ใช่แบบคูณและแบบสะสมแสดงว่าเพิ่มขึ้นแบบบวกต้องตีแฉกครับ ตีแฉกหาผลต่างแต่ละคู่ต่างสี่ต่างห้าต่างเก้าต่างสิบแปดครับ ซึ่งผลต่างที่ได้เป็นอนุกรมชุดใหม่ครับ แล้วอนุกรมชุดใหม่เนี่ยครับ เป็นอนุกรมเพิ่มที่ไร้ระเบียบ เมื่อมันไร้ระเบียบเราต้องแปลงให้มีระเบียบให้ได้ ซึ่งมันเป็นอนุกรมเพิ่มเราก็ต้องกลับไปทำให้มีระเบียบโดยวิเคราะห์แบบอนุกรมเพิ่ม ดูซิอนุกรมชุดใหม่ใช้เพิ่มขึ้นแบบสุดคูณหรือเปล่า สะสมใช่ไหม ซึ่งไม่ใช่ทั้งแบบคูณและสะสม เราก็จำเป็นต้องวิเคราะห์เพิ่มขึ้นแบบบวกโดยตีแฉกอีกครับ คู่หนึ่งต่างหนึ่งครับคู่ที่สองต่างสี่คู่ที่สามต่างเก้า ซึ่งตัวเลขหนึ่งสี่เก้าเนี่ยครับ เป็นอนุกรมเพิ่ม ที่ไร้ระเบียบเหมือนเดิม แต่บังเอิญเนี่ยไอ้หนึ่งสี่เก้าเนี่ยเป็นตัวเลขที่เราเคยจำไว้ ถ้าเราแปลงเป็นเลขยกกำลังสองเนี่ยครับ มันจะทำให้อนุกรมมีระเบียบทันที ดูครับ เลขหนึ่งผมแปลงไปเลยครับหนึ่งกำลังสองเลขสี่ผมแปลงเป็นสองกำลังสองเลขเก้าผมแปลงเป็นสามกำลังสองเมื่อแปลงเสร็จแล้วสังเกตตัวฐานครับหนึ่ง สอง สามเป็นไงครับเป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นอย่างเป็นระเบียบตัวถัดมาต้องเป็นสี่กำลังสองแน่นอน แสดงว่าตรงนี้คือสิบหกครับ ใช่ไหมฮะสิบหก ผลต่างของสิบแปดกับก้อนนี้ต่างกับสิบหกบวกเพิ่มมากลายเป็นสามสิบสี่ ผลต่างของคำไอ้สี่สิบสองกับคำตอบต่างกันสามสิบสี่บวกเพิ่มไปเป็นเจ็ดสิบหกครับ แสดงว่าคำตอบตอบเจ็ดสิบหกซึ่งตรงกับช้อยสองครับ นะนี่คือข้อสี่